เล่นสักหน่อยไหม นี่น้องหลามเรากำลัง service นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม มีเจ้าหลามแดง น่าจะปี14นะครับ โห feel น้ำมันเครื่องใหม่นี่มันดีจริงๆนะ แล้วก็กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผม ตอนนี้เราก็ กำลังจะไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอดีถึงรอบถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วฮะ ก็ รอบนี้เราวิ่งไปประมาณ 4,000 นิดๆนะฮะ 4,100 กว่าโล ปกติผมก็จะเปลี่ยนทุก 3,000 กว่าโลนะครับผมแต่รอบนี้เลทหน่อย <laughs> พอดีช็อต ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันดีกว่า เปลี่ยนเหมือนเดิมฮะ โรเวนอนนะฮะ น้ำมันเครื่องเยอรมัน เราจะวิ่งเส้นเนี้ย เลียบมอเตอร์เวย์ไป เราจะไป ด้านหลังเส้นด้านหลังฮะตัดใหม่ร่มเกล้าฮะ เป็นร้านง้อไปฮะ ลมแรงเว้ย ถ่ายน้ำมันเครื่อง รถเราฮะเราใช้ทุกวันเราก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องให้มันบ่อยๆฮะ อย่าไปลากเลยน้ำมันเครื่องอย่าไปห่วงฮะเปลี่ยนไป รถจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับผม เพราะน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเป็น ปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งนะที่ เป็นส่วนหล่อลื่นนะครับผม หล่อลื่น ส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะ ถ้าน้ำมันเครื่องดีก็ เครื่องก็จะทำงานได้ดีนะครับเต็มประสิทธิภาพนะครับผม แต่ถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องไม่ดีแล้วเราไปลาก เยอะๆนะครับผมน้ำมันเครื่องก็จะหมด ประสิทธิภาพนะครับ ไป โล่งหน่อยนะถ้าเราไปวิ่งเสรีไทย ออกรามคำแหงเนี่ย รถติดแน่นอนผมก็เลยมาวิ่งด้านหลังดีกว่าโล่งดี จะได้วอร์มเครื่องด้วย <laughs> ไปถึงก็ได้ เขาถ่ายได้เลยนะครับผม ต้องไปยูเทิร์นโคตรไกลนะ <laughs> แต่มันข้อดีมันก็คือถนนมันโล่งฮะ มันโล่งก็ไม่ต้องไปคอยติดรถติดไฟแดง รถเยอะอีก วิ่งสบายสบาย โล่ง ครับ เดี๋ยวเราตัดไป อีกตอนหนึ่งแล้วกันนะครับ เล่นสักหน่อยไหม ลงอุโมงค์แล้วเอ้ย วู้มันเว้ย <laughs> ปลดปล่อย โอ้ โดดเป็นกบเลย <laughs> โอ้หัวหมากเลยฮะเรามาอยู่เส้นหัวหมากแล้วนะครับผม หลังรามนั่นเองนะครับ โอ้โห ไป รถคันแดง อะไรก็ได้ขอแดงไว้ก่อนนะฮะ <laughs> โหเหมือนฝนจะตกเลยเว้ย ไป ถึงร้านแล้วเดี๋ยวไปเจอหน้าร้านเลยดีกว่าไป โอเคฮะเราก็มาถึงที่ร้านงอใบแล้วนะครับ ไป โอเคฮะเดี๋ยวเรา ขึ้นไปเลือกน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ครับ ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผม เดี๋ยวมาดูอีกทีนะนี่น้องหลามเรากำลัง service นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม มีเจ้าหลามแดง น่าจะปี14นะครับ ปี14จอดคู่กันเลย นี่เราถ่ายน้ำมันเครื่องของ โรบินอน 10W60 นะครับ เดี๋ยววันนี้ตั้งโซ่ด้วย พอดีรอบก่อน เรายังไม่ได้ตั้งฮะเราวิ่งไป 4,000 กว่าโลแล้ว แต่รอบนี้ก็ต้องตั้งแหละนะฮะ ไปดูกัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ 4,000 กว่าโล 4,100 น้ำมันเครื่องไม่ค่อยดำเท่าไหร่เลย ครับผม
ครับ
โอเคขั้นตอนการตรวจเช็คเรียบร้อยนะฮะ
ชื่อเบอร์โทรครับแล้วก็คะแนนครับพี่
ครับผม โอเคฮะตอนนี้เราก็ ให้คะแนนพี่เขาไปที่เรียบร้อยนะครับผมการบริการก็ดีฮะผม ดูแลรถเราอย่างดีถามอะไรตอบทุกอย่างครับเขาไม่หวงนะครับผม ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเค น้องหลามได้เปลี่ยน น้ำมันเครื่องแล้วไป เดี๋ยว ถ่ายไมค์ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้ รอบหน้าเราจะได้รู้ไงว่าเรา ต้องเปลี่ยนที่กี่กิโลนะครับผม โอเค ก็ตีง่ายๆก็ เจอกันอีกทีตอน 18,000 18,260 กิโลนะครับ 4,000 โล ไป กลับบ้านกันดีกว่าครับ ไป อึบอึบอึบ โหฟิวน้ำมันเครื่องใหม่นี่มันดีจริงๆนะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า รอบนี้เราอย่างว่านะเราใช้ 10W60 นะเพราะว่าเรา รถเราใช้บ่อยฮะ แล้วกรุงเทพมันร้อนอากาศร้อนนะฮะ เราก็เลยเลือกน้ำมันเครื่องที่มีความ หนืดขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างว่านะบ้านเรามันร้อน กรุงเทพอากาศมันร้อนรถติดติดด้วย ก็เลือกเบอร์สูงๆไว้ดีกว่านะครับ ก็ตอนเช้าเราก็ต้อง วอร์มเครื่องนานหน่อยนึง สักนาที2นาทีนะครับค่อยออก ไป กลับบ้านกัน ไม่รู้สิผม ตอนนี้ผมชอบน้ำมันเครื่องตัวนี้ไปแล้วนะฮะ ไม่รู้จะใช้ตัวไหน <laughs> รู้สึกว่าชอบ ราคามันก็ถูกด้วยมันไม่แพงฮะ เราอาศัยเปลี่ยนบ่อยๆฮะ ได้สังเคราะห์แท้ครับ จาโซ่ MA2 ฮะ ก็โอเค ไปกลับบ้านกันดีกว่า สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider เราด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.